บ้านเมืองจะมีปัญหาบ้านเมืองจะวิกฤตปล่อยไปจะล่มสลายต้องให้คนดีเข้ามาจัดการบลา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 ปะโทล่มจมมาเยอะก็เพราะคำว่าคนดีพูดพล่อยๆแล้วไม่เป็นกฎหมายครับเหมือนกับพวกเขาอย่างที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับท่านประธานนั่นก็คือเกี่ยวกับ EEC หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกซึ่งคงต้องตั้งคำถามว่าพิเศษสำหรับใครพูดง่ายๆครับเพราะอะไรครับพูดง่ายๆครับสรุปจบในประโยคเดียวก็คือว่าคำสั่งของคสช.คำสั่งของหัวหน้าคสช.ไม่เห็นหัวประชาชน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชนตัวแทนประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตลำสามแก้วและลาดสวายที่ยังไงยังไงนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบยกเลิกประกาศคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ครับท่านประธานครับด้วยหลักการและเหตุผลง่ายๆนะครับที่ผมคิดขึ้นมาเองตะกี้นี้เลยครับหลักการครับท่านประธาน อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนี่คือสิ่งที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะและประชาชนผู้ทรงอำนาจนี้ก็เลือกพวกเราเข้ามาทำหน้าที่ผู้แทนออกกฎหมายในการอยู่ร่วมกันในสังคมเหตุผลครับคสช.คือเผด็จการกฎหมายที่มาจากกระบอกปืนไม่ควรเกิดขึ้นและไม่ควรดำรงอยู่อีกต่อไปซึ่งกฎหมายที่ออกโดยคำสั่งคสช.คำสั่งหัวหน้าคสช.นะครับไม่มีความชอบธรรมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาครับท่านประธานครับ สภาผู้แทนราษฎรของเราชุดนี้ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลา1ปีกว่าแล้วนะครับกว่าจะผ่านร่างกฎหมายได้แต่ละกว่าจะแก้ไขกฎหมายได้แต่ละยากเย็นมากครับเพราะอะไรครับเพราะกว่าที่จะออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้พวกเราต้องมาพิจารณากันแบบนี้ในวาระที่1แบบนี้ถกเถียงอภิปรายกันหน้าดำคร่ำเคร่งไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วก็ลงมติว่าจะรับหลักการวาระนี้หรือไม่ท่านประธานกดออดเรียกให้มาลงมตินะครับมาแสดงตนวิ่งกันขาขวิดขาแข็งแล้วเราก็โหวตหากไม่รับหลักการร่างกฎหมายฉบับนั้นก็ตกไปหากรับหลักการก็เข้าสู่การตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อพิจารณากฎหมายวาระอาจจะ1สัปดาห์อาจจะ1เดือนอาจจะ3เดือนนั่นก็แล้วแต่ความยืดยาวยากของกฎหมายนั่นใช่ไหมฮะผ่านชั้นกรรมาธิการแล้วก็ยังต้องกลับมาให้สภาผู้แทนราษฎรของเราอีกนะฮะโอ้โหคราวนี้ไม่ใช่แค่วิ่งขาขวิดแล้วครับกดออดเรียกทีสมาชิกเราวิ่งกันขาเปลี้ยเพลียแรงหมดสภาพกันเลยทีเดียวนะครับท่านประธานเพื่อมาโหวตแล้วก็กว่าจะจบ แต่ละรายมาตรากว่าจะจบวาระ3อีกจบแล้วไม่พอต้องส่งให้พี่ๆสวของเราไปพิจารณาต่อด้วยนะครับกว่าจะออกเป็นกฎหมายได้ใช้ระยะเวลาใช้เงินใช้ทองไม่รู้เท่าไหร่ครับหมดไปเยอะแยะมากมายนะแต่กับคำสั่งคสช.
กับคำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่พวกเราก็รู้ว่าชื่ออะไรครับพูดพล่อยๆออกมาแป๊บเดียวก็เป็นกฎหมายแล้วปะโทคำสั่งของคสช.หรือคำสั่งหัวหน้าคสช.ในยุคที่มีการยึดอำนาจปกครองด้วยผู้เผด็จการหรือ dictator สิ่งที่คนเหล่านี้พูดสิ่งที่คนเหล่านี้เขียนเป็นกฎหมายเมื่อเกิดขึ้นแล้วใช้บังคับกับทุกคนในช่วงที่บรรดาลิ่วล้อบรรดาพวกเฉลียต่างๆมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสภาวะยกเว้นหรือ state of exception บ้านเมืองจะมีปัญหาบ้านเมืองจะวิกฤตปล่อยไปจะล่มสลายต้องให้คนดีเข้ามาจัดการบลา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 ปะโทล่มจมมาเยอะก็เพราะคำว่าคนดีล่มจมมาเยอะก็เพราะคำว่าคนดีนะครับท่านประธานครับอาจารย์ของผมเอ่ยชื่อได้ครับปิยบุตรแสงกนกกุลเคยตั้งข้อสังเกตถึงลักษณะร่วมกันของสภาวะยกเว้นนี้นะครับนี้ไว้3ข้อคือ1ยกเว้นกฎเกณฑ์ในสภาวะปกติคือกฎหมายปกติการออกกฎหมายแบบปกติมันก็มีอยู่ครับแต่พอมีสภาวะยกเว้นเกิดขึ้นวิธีการกระบวนการในระบบปกติก็ถูกยกเว้นไป 2. รวบอำนาจให้กับผู้ปกครองหรือผู้เผด็จการคือให้อำนาจฝ่ายบริหารในการใช้อำนาจจัดการแก้ไขสิ่งที่เขาเรียกว่าวิกฤตและ 3 อนุญาตให้มีการละเมิดสิทธิประชาชนได้มากกว่าปกติครับผมถามพวกเราในที่นี้หน่อยครับพวกเราในที่นี้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนของเราในที่นี้มีใครชอบไอ้3ลักษณะนี้ไหมครับท่านชอบให้มีการยกเว้นกระบวนการการออกข้อบังคับต่างๆเหรอครับท่านชอบให้มีการรวบอำนาจไปไว้ที่คนใดคนหนึ่งเหรอครับหรือท่านเห็นดีเห็นงามครับกับการออกกฎเกณฑ์ที่ละเมิดเสรีภาพประชาชนผมเชื่อว่าผู้แทนทุกๆท่านในที่นี้ไม่ยอมรับกับสิ่งแน่ๆครับสิ่งนี้แน่ๆครับและผมก็เชื่อว่าผู้แทนทุกๆท่านในที่นี้ก็เห็นตรงกันว่าเหตุที่ทำให้คสช.ยึดอำนาจจนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสภาวะยกเว้นนั้นก็ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตจนจำเป็นต้องเข้ามามีอำนาจพิเศษนี้อย่างแน่นอนครับเพื่อนสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยน่าจะเห็นด้วยกับผมในเรื่องนี้นะครับและประธานครับความยากเย็นแสนเข็ญที่กว่าพวกเราจะออกกฎหมายได้แต่ละฉบับสภาวะยกเว้นที่อนุญาตให้ผู้เผด็จการเอ่ยปากเป็นกฎหมาย ทีนี้พอมาสู่สภาวะปกติแบบนี้พอพวกเราจะแก้จะยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคสช.แบบที่กำลังจะทำอยู่ก็ต้องมาทำเป็นร่างกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติแบบมีการอภิปรายมีการลงมติตั้งกรรมาธิการวาระ2วาระ3ส่งไปสวอีกขั้นหนึ่งคือพวกเราพูดพล่อยๆแล้วไม่เป็นกฎหมายครับเหมือนกับพวกเขาท่านประธานครับเดี๋ยวจะหาว่าผมอภิปรายมีแต่น้ำเนี่ยไม่มีเนื้อนะครับผมพูดทั้งหมดก็เพื่อจะบอกว่านอกเหนือจากคำสั่งคสช.ที่อยู่ในรายงานที่มีการเสนอกันมาเยอะแยะมากมายนี้แล้วมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายกว่านี้ครับที่อาจต้องรวมเข้าไปด้วยต้องยกเลิกด้วยอย่างที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับท่านประธานนั่นก็คือเกี่ยวกับ EEC หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกซึ่งคงต้องตั้งคำถามว่าพิเศษสำหรับใคร 3/2559 ยกเว้นผังเมืองในเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน10จังหวัด 2559 ยกเว้นการใช้บังคับกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสำหรับประกอบกิจการประเภทโรงไฟฟ้าขยะโรงงานรีไซเคิลไปตั้งตรงไหนก็ได้นี่ใช่ไหมครับที่ทำให้ภาคตะวันออกมีโรงงานขยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะมีเรือบรรทุกสินค้าไม่ใช่ครับเรือบรรทุกขยะเข้ามาอีกเพื่อนสสในภาคตะวันออกของผมนะครับก็กำลังต่อสู้เรื่องนี้อยู่นะครับนี่แค่เป็นต้นนะครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายสำหรับประกาศคำสั่งคสช.ที่ควรจะไปยกเลิกพูดง่ายๆครับเพราะอะไรครับพูดง่ายๆครับสรุปจบในประโยคเดียวก็คือว่าคำสั่งของคสช.คำสั่งของหัวหน้าคสช.ไม่เห็นหัวประชาชนท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยกับร่างกฎหมายทุกร่างครับที่เพื่อนสมาชิกเสนอมาและอภิปรายมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะชวนเพื่อนสมาชิกนะครับร่วมกันครับปิดสวิตช์คสช.ครับปิดสวิตช์3ป.เห็นหัวประชาชนไปพร้อมๆกัน